สวัสดีครับคุณดู ตอนนี้สำนักงานอัฟฟานโอเวจิดิ
โอ้
อยู่
บอดอซิกิเอ๊ะ
กำลัง <laughs> อยู่ที่แอฟริกาสลันนะครับ
โอ้แอฟริกาสลามครับ
พอดีว่ามาเรียนที่นี่ประมาณ1 ปีครึ่ง
ฮะ
ใช่
2 สัปดาห์ยังไม่ถึงเลยมึง นี่ครับพงกับโอครับ
นี่ นี่
นี่ดอกไม้ลาโดเอ๊ะอะไรวะ
ด อกไม้ที่ไทยไม่มีนะ
โอ้โห โคตรสวย
นี่สวยมาก ไปดูในรูปได้
บังไปบัง
โอ้
ไปรีวิวต่อ
ไป
มีสวนสัตว์ด้วย
เดี๋ยวเราไปชมกรงสวนสัตว์นะ ที่นี่เขาไม่เรียกว่ากรงหรอกเขาเรียกสวนสัตว์เลย
โอ้โห มีทั้งแพะมีทั้งวัว
มีหลายตัว
มีนกกระจอกเทศโยวัสซา
นี่โชว์เลยตากล้อง
เดี๋ยว มันไม่เห็น
นี่ ก็มีวัวแถวบ้านเราเหมือนกัน
ครับนกกระจอกนกกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศกระจอกอะ <laughs> แล้วก็ม้า
เห็น นี่วัวตูเอ้ยวัว
มังโชว์นกกระจอกเทศหน่อยเห็นไหม นกกระจอกเทศนู่นน่ะ
มาตากินครับ
น่ะคอยาวน่ะ
เห็นปะครับท่านผู้ดู นั่นคน วัวครับ อะไรวะผมเรียก เฮ้ยอย่าเตะผม นี่ มีหมาด้วยนะครับคุณผู้ดู
โอ้หมาไหน
เอ้า หมาหายเฉยแล้ว
ฮะหมาอ๋อนี่ตุหมา
ไหนอ๋อนู่น
อะไรอ่ะ มี
ไม่ค่อยเห็นว่ะ มันไม่ค่อยเห็นว่ะหมา
ปัง พาแล้ว ลา เยอะลามีสองตัว
โอ้ย อันนี้ครับหมาครับดู
โอ้นั่น
นี่ครับมีนกด้วยครับ
มีนกด้วย มีนกเยอะนะ
แมวก็มี
ปะตีนใจเดียวไปบนภูเขาเร็ว
ดอกไม้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ดู ว้าว
ชื่อ
โอ้โหมือกูชาไปหมดแล้วนี่
อยู่ไหน อ๋อบุกูเลย
นี่ครับนะครับว่าแอฟริกาครับ
สาวตัวว่าแอฟริกา
นี่ครับมาสครับมันดู โอ้ครับ
น้ำ เยอะเลย
ฟังอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดแชร์กด
ฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วย
เดี๋ยว ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ
ช่างก็
ฮะ ช่องใหม่นะชื่อว่าอัฟฟานคนดีใจดีแต่โบโดนิดหน่อย
ฮะ แบบแรก